คณะครูโรงเรียน Anuban Nakhonsawan ขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริต ขอให้ทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้ 1. เราจะร่วมกันป้องกัน
เราจะร่วมกันป้องกัน
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
2. เราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต
เราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต
ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน
ให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชน
3. เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
ทั้งหมดนี้ เพื่อธำรงชาติไทย
เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจิรัติกาลเทอญ
ตลอดจิรัติกาลเทอญ